จูลโคปาลสูตร การข้ามฟากของฝูงโค จากพระไตรปิฎก เล่มที่ 12 มัชฌิมนิกาย มูลปัณณาสก
หลวงพ่อเจ้าขา หนูซาบซึ้งกับเรื่องราวในมหาโคปาลสูตรเป็นอย่างยิ่ง และได้เข้าใจในคุณสมบัติ 11 ประการของภิกษุ ผู้จะเจริญในธรรมแล้ว หนูขอความเมตตาหลวงพ่อให้ช่วยอธิบายพระสูตรต่อไป เพื่อความเข้าใจอย่างถูกต้องลึกซึ้งเจ้าค่ะ
เจริญพร โยมวาสนา ด้วยความยินดีเป็นอย่างยิ่ง พระสูตรลำดับต่อไป มีชื่อว่า จูลโคปาลสูตร ซึ่งเป็นพระสูตรคู่กันกับพระสูตรที่แล้ว คำว่าจูละ แปลว่าเล็ก น้อย หรือย่อ ดังนั้นจูลโคปาลสูตร จึงเป็นพระสูตรที่ว่าด้วย อุปมาด้วยในโคบาลขนาดย่อม หัวใจสำคัญของพระสูตรนี้คือ การที่พระพุทธองค์ ทรงเปรียบเทียบภิกษุในพระธรรมวินัย กับการที่นายโคบาล จะนำฝูงโคข้ามฟากของแม่น้ำคงคาที่เชี่ยวกราก เพื่อให้เห็นถึงความแตกต่างระหว่าง ผู้ที่ข้ามพ้นโอคะ คือสังสารวัฏได้ กับผู้ที่ยังต้องติดอยู่ในกระแส
น่าสนใจมากเลยค่ะหลวงพ่อ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพชัดเจนมาก แล้วเรื่องราวในพระสูตรนี้เริ่มต้นอย่างไรคะ
เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อพระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ตรัสเล่าอุปมาว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายโคบาลผู้ไม่ฉลาด ไม่รู้จักพิจารณาให้ดี ในฤดูฝนช่วงปลายเดือน เมื่อแม่น้ำคงคาเต็มเปี่ยมทั้งสองฝั่ง เขากลับต้อนฝูงโคให้ข้ามไปยังฝั่งตรงข้ามที่แคว้นวิเทหะ โดยไม่เลือกหาท่าข้ามที่ปลอดภัย ฝูงโคเหล่านั้น เมื่อถูกต้อนลงไปในกระแสน้ำที่เชี่ยวกราก ก็ย่อมไม่สามารถว่ายข้ามไปถึงฝั่งได้ ต้องประสบกับอันตรายและพากันล้มตายอยู่กลางแม่น้ำนั่นเอง ข้อนั้นเพราะเหตุอะไร เพราะเหตุว่า นายโคบาลนั้นเป็นผู้ไม่ฉลาด ฉันใดก็ฉันนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด เป็นผู้ไม่ฉลาดในโลกนี้ ไม่ฉลาดในโลกหน้า ไม่ฉลาดในวิสัยของมาร และไม่ฉลาดในสิ่งที่ไม่ใช่วิสัยของมาร ไม่ฉลาดในวิสัยของมัจจุ และไม่ฉลาดในสิ่งที่ไม่ใช่วิสัยของมัจจุ ชนเหล่าใดที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสอนของสมณพราหมณ์เหล่านั้น ชนเหล่านั้นก็จะประสบกับความพินาศย่อยยับ ไม่เป็นประโยชน์เกื้อกูลสิ้นกาลนาน เปรียบเหมือนผู้นำทางตาบอด การเดินตามผู้นำทางที่มองไม่เห็น ย่อมมีแต่จะพากันเดินตกเหวตกบ่อ หรือเปรียบเหมือนการขึ้นเรือที่ไม่มีหางเสือ เรือนั้นย่อมลอยคว้างไปตามกระแสลมและคลื่น ไม่มีทางไปถึงฝั่งที่ปลอดภัยได้ หรือเปรียบอีกอย่างก็คือ การเชื่อหมอเถื่อน ที่ให้ยาผิดๆมากับเรา ไม่เพียงแต่โรคจะไม่หาย แต่ยังอาจจะทำให้อาการทรุดหนักลงกว่าเดิมอีกด้วย
แล้วนายโคบาลผู้ชาญฉลาดล่ะคะ เขาทำอย่างไร
พระองค์ตรัสต่อไปว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เปรียบเหมือนนายโคบาลผู้ชาญฉลาด รู้จักพิจารณาให้ดี เมื่อจะนำฝูงโคข้ามแม่น้ำคงคา เขาจะเลือกหาท่าข้ามที่ปลอดภัยเสียก่อน แล้วจึงค่อยๆต้อนฝูงโคให้ข้ามไป เขาจะให้โคจ่าฝูงที่แข็งแรง และเป็นผู้นำข้ามไปก่อน เมื่อโคจ่าฝูงข้ามไปได้อย่างปลอดภัยแล้ว ฝูงโคที่เหลือก็จะว่ายตามไปเป็นทิวแถว และสามารถข้ามไปถึงฝั่งได้โดยสวัสดิภาพทั้งหมด แม้แต่ลูกโคตัวเล็กที่สุดที่เพิ่งเกิด ก็จะสามารถอาศัยแรงเหนี่ยวนำของแม่โคว่ายข้ามฟากไปได้อย่างปลอดภัยเช่นกัน ฉันใดก็ฉันนั้น ดูกระภิกษุทั้งหลาย สมณะหรือพราหมณ์เหล่าใด เป็นผู้ฉลาดในโลกนี้ และโลกหน้า ฉลาดในวิสัยของมาร และไม่ฉลาดในสิ่งที่ไม่ใช่วิสัยของมาร ฉลาดในวิสัยของมัจจุ และสิ่งที่ไม่ใช่วิสัยของมัจจุ ชนเหล่าใดที่เชื่อฟังและปฏิบัติตามคำสอนของสมณพราหมณ์เหล่านั้น ชนเหล่านั้นก็จะประสบกับความเจริญงอกงาม เป็นประโยชน์เกื้อกูลสิ้นกาลนาน
แล้วฝูงโคที่ข้ามฟากไปได้นั้น เปรียบได้กับใครบ้างคะ
พระองค์ได้ทรงเปรียบเทียบไว้อย่างน่าอัศจรรย์ใจยิ่งนักนะโยม โคจ่าฝูงที่แข็งแรง ซึ่งข้ามไปก่อน เปรียบได้กับเหล่าภิกษุ ผู้เป็นพระอรหันตขีณาสพที่ได้ข้ามโอคะคือสังสารวัฏไปถึงฝั่งคือพระนิพพานแล้ว โคที่แข็งแรงรองลงมา เปรียบได้กับเหล่าภิกษุ ผู้เป็นพระอนาคามี ที่สิ้นสังโยชน์เบื้องต่ำห้าแล้ว จะปรินิพพานในพรหมโลก ไม่กลับมาเกิดอีก โคที่ว่ายตามไปเป็นทิวแถว เปรียบได้กับเหล่าภิกษุ ผู้เป็นพระสกทาคามีและพระโสดาบัน ที่สิ้นสังโยชน์สาม และมีคติที่แน่นอนว่าจะตรัสรู้ในเบื้องหน้า และลูกโคตัวเล็กที่สุดที่ว่ายตามแม่ไป เปรียบได้กับเหล่าภิกษุ ผู้เป็นธรรมานุสารีและสัทธานุสารี คือผู้ที่ยังไม่มีกำลังมากนัก แต่ก็มีความเชื่อมั่นและศรัทธาในพระธรรมคำสอน และพยายามปฏิบัติตามอย่างเต็มกำลัง พวกเธอก็ย่อมสามารถข้ามพ้นกระแสแห่งทุกข์ไปได้เช่นเดียวกัน
กราบขอบพระคุณหลวงพ่อเป็นอย่างสูงที่สุดเจ้าค่ะ ตลอดการสนทนาในจูลโคปาลสูตรนี้ หนูได้รับความเข้าใจและกำลังใจอย่างหาที่สุดมิได้ ว่าแม้เราจะยังมีกำลังน้อย แต่หากเราเดินตามทางที่ถูกต้อง ก็ย่อมมีโอกาสที่จะข้ามพ้นห้วงทุกข์ไปได้เช่นเดียวกัน
ถูกต้องที่สุดเลยโยม พระองค์ได้ตรัสสรุปในตอนท้ายว่า ดูกระภิกษุทั้งหลาย เราเป็นผู้ฉลาดในโลกนี้และโลกหน้า เราได้เปิดประตูแห่งอมตะนิพพานไว้แล้ว เพื่อเหล่าสัตว์ผู้มีโสตประสาท ขอให้เธอทั้งหลาย จงปล่อยใจมาเถิด